ประวัติคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรี การอบรมขั้นยุวภาพ คณะรักกางเขนแห่งจันทบุรี ให้ความสำคัญต่อการอบรมยุวภคินี หลังจากปฏิญาณตนครั้งแรกในคณะแล้ว ยุวภคินีมีโอกาสพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตามหลักสูตรการอบรมของคณะ โดยใช้ในชีวิตอย่างสอดคล้องกับความเป็นจริง ดำเนินชีวิตตามลักษณะเฉพาะ และพันธกิจของคณะได้เหมาะสมยิ่งขึ้น เพื่อนำไปสู่การถวายตนทั้งครบ แด่พระเยซูคริสต์เจ้า ดังความตอนหนึ่งในหนังสือชุดการศึกษาชีวประวัติ ของพระสังฆราชปีแอร์ลัมแบร์เดลามอตโดยคุณพ่อโรแบร์กอสเตนเล่มหนึ่งว่า
คุณพ่อเปโตร รัมแบร์ เตรียมถวายมิสซาครั้งแรกด้วยการเข้าเงียบ 40 วัน ท่านได้ไปเข้าเงียบที่บ้านเณรของคุณพ่อเอิร์ธที่คูตังเชอะ และได้ถวายมิสซาที่นั่น วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่คุณพ่อเอิร์ธฉลองดวงหทัยของแม่พระ ในมิสซาครั้งนั้น คุณพ่อลัมแบร์ได้ปฏิญาณตนจะเป็นผู้ถวายบูชาและเครื่องบูชาตลอดกาลเพื่อความรอดของมนุษย์ทั้งหลาย
ที่เป็นดั่งรูปแบบชีวิตของยุวภคินี ในการเดินทางสู่หนทางแห่งกางเขนของพระคริสต์เจ้าอย่างสมบูรณ์ ดังนี้ ผู้ดูแลยุวภคินี จะส่งเสริมให้ยุวภคินี พัฒนาชีวิตส่วนตัวอย่างต่อเนื่อง โดยการศึกษาค้นคว้า อ่านและศึกษาไตร่ตรองคำสั่งสอนจากพระคัมภีร์ คือพระธรรมล้ำลึกของพระคริสต์เจ้า พระตรีเอกภาพ และพระศาสนจักร พยายามเรียนรู้ถึงจิตตารมณ์ของพระสังฆราชปีแอร์ลัมแบร์เดลามอตโดยการเพ่งพิศภาวนา การพลีกรรม และการอภิบาลแพร่ธรรม เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในงานคณะที่มอบหมายให้ และพร้อมที่จะมอบชีวิตทั้งครบแด่พระเจ้าตลอดไป